โอเคนะครับ ต่อไปก็เป็นข้อที่ 9 แล้วก็ข้อที่ 10 นะครับ ก็คือเรื่องของกฎการเหนี่ยวนำไฟฟ้าของฟาราเดย์นะครับ น่าจะข้อที่ 9 เนี่ยน่าจะเกี่ยวกับการอธิบายนะครับ รูปภาพนะครับ รูปนี้เนาะ รูปพวกนี้นะครับ ซึ่ง มันสามารถอธิบายได้โดยว่า เมื่อเราเนี่ยเคลื่อนแม่เหล็กนะครับ เข้าหรือว่าเคลื่อนแม่เหล็กออกจาก ขดลวดนะครับ เห็นไหมครับนี่วงกลมตรงนี้ นะครับ ก็คือขดลวดเนาะ เมื่อเกิดการเคลื่อนที่ของแม่เหล็กเข้าหรือว่าออกเนี่ย มันเกิดการเหนี่ยวนำกระแสไฟฟ้าขึ้นนะครับ ก็คือการขยับแม่เหล็กไปมาเนี่ยทำให้เกิดไฟฟ้าขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งการขยับเข้าจะทำให้เกิดไฟฟ้าในทิศ เขาเรียกว่า ตามเข็มนาฬิกานะครับ และ การดึงแม่เหล็กออกเนี่ยเขาเรียกว่าเกิดกระแสไฟฟ้าในทิศทวนเข็มนาฬิกานะครับ สรุปเนี่ยดูสรุปนะครับ สรุปก็คือกระแสไฟฟ้าสามารถถูกเหนี่ยวนำในวงจรไฟฟ้าได้โดยการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็ก ก็คือการเอาแม่เหล็กเข้าออกเข้าออกจากขดลวดนั่นเองนะครับ กระแสเหนี่ยวนำเกิดขึ้นเพียงชั่วขณะ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กภายในขดลวด ทุติยภูมิ หมายถึงว่า ถ้าเราแบบขยับไปขยับมาแล้วเราหยุดเมื่อไหร่นะครับ กระแสไฟฟ้าก็จะหายไปนะครับ ก็คือไม่ได้อยู่ตลอดนะครับ ก็เป็นกระแสไฟฟ้าชั่วคราวนั่นเองนะครับ นี่นะครับ จึงกล่าวได้ว่าแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำที่เกิดขึ้นในขดลวดทุติยภูมิ จากการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็ก ก็คือนะครับ แรงเคลื่อนไฟฟ้าหรือว่า EMF เนี่ยเกิดขึ้นจาก การเปลี่ยนแปลง ของสนามแม่เหล็ก ในขดลวด ทุติยภูมินั่นเองนะครับนะต่อไปก็คือข้อที่ 10 เนาะข้อที่ 10 เนี่ยเห็นว่าจะพูดถึงเรื่องสมการนะครับ สมการนี้เนาะ ซึ่งผมคิดว่าสมการที่น่าจะจำหรือว่าน่าจะใช้ น่าจะเป็น สมการตัวนี้เนาะ ตัวนี้นะครับ คงอย่าหาออกตัวนี้นะครับ ถ้าออกตัวนี้ผมก็ทำไม่ได้นะครับนะออก 2 ตัวนี้ดีกว่านะครับจำสมการก็คือ EMF เหนี่ยวนำเนี่ยมีค่าเท่ากับลบ n นะครับ n ก็คือจำนวนรอบของขดลวดนะครับ คูณกับ d ก็คือเขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงของฟลักซ์แม่เหล็กตอน 1 หน่วยเวลานั่นเองนะครับ ประมาณนั้นเนาะ นี่นะครับ สมมุติว่าขดลวด ล้อมรอบพื้นที่ A นะครับ ขดลวดล้อมรอบพื้นที่ A มีสนามแม่เหล็กตัดผ่านดังรูปนี่สนามแม่เหล็กตัดนะครับ เป็น มุมเซตาดังนี้ ฟลักซ์แม่เหล็กในขดลวดจะเท่ากับ BA cos เซตานะครับ ก็คือสนามแม่เหล็กคูณกับพื้นที่หน้าตัดนะครับ พื้นที่หน้าตัดของ A เนี่ย คูณกับค่า cos เซตาก็คือมุมตรงนี้นั่นเองนะครับ เราก็จะได้สูตรนี้มาอีกสูตรหนึ่งนะครับ ก็คือ EMF เหนี่ยวนำมีค่าเท่ากับลบ การเปลี่ยนแปลงของฟลักซ์แม่เหล็กต่อ1หน่วยเวลาโอเคนี่นะครับก็คือมันก็คือสูตรเดียวกับอันนี้นะครับแค่ไอตัวเนี้ยมันก็คือค่าย่อยของค่าฟลักซ์แม่เหล็กนั่นเองนะครับ จากสมการข้างต้นเราจะเห็นว่า EMF การนำต่อไปนี้มีการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กต่อเวลานะครับมีการเปลี่ยนแปลงพื้นที่ล้อมรอบต่อเวลาแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงมุมนะครับ ถึงจะเกิด EMF ได้นะครับเกิดการเหนี่ยวนำไฟฟ้าขึ้นมานั่นเองนะครับคิดว่าจำสมการนี้นะครับกับสมการนี้ไปเนาะ โอเคนะครับเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ ตัวอย่างของแนวข้อสอบข้อที่10เนี่ยก็คือขดลวดรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสจำนวน2รอบจำนวนนี้จำนวนรอบก็คือ n นะครับ แต่ละด้านมีขนาด18 เซนติเมตรนะครับอย่าลืมเปลี่ยนหน่วยด้วยนะครับนะ ลองวาดรูปขึ้นมาก่อนนะครับนี่เป็น18 18นะครับตรงนี้ยาว18เซนและตรงนี้ก็ยาว18เซนนะครับ มีสนามแม่เหล็กพุ่งตั้งฉากเข้าไปเลยนะครับก็คือพุ่งเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับพุ่งทะลุไปนะครับ เราก็จะ ทำมุมขึ้นมานะครับเป็นมุมตั้งฉาก กับพื้นที่หน้าตัดของขดลวดถ้าสนามแม่เหล็กมีการเปลี่ยนแปลงจาก เขาให้เนี่ยเขาเรียกว่ายังไงดีdB by dt นะครับ ก็คือ อัตราการเปลี่ยนแปลงของ สนามแม่เหล็กต่อหน่วยเวลานะครับก็คือ80วินาทีเนาะ นะครับแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำมีค่าเท่ากับเท่าไหร่อันนี้ต้องเป็นเดลต้า t นะครับส่วนตรงนี้เป็นเดลต้า b นะ โอเคนะครับจากสูตรตะกี้นะครับ EMF เหนี่ยวนำเนี่ยมีค่าเท่ากับลบ n นะครับคูณกับฟลักซ์แม่เหล็กต่อ1หน่วยเวลา ใช่ไหมนะผมจำถูกไหมเนี่ยเดี๋ยวนะนี่แล้วลืมตัว d ไปตัวหนึ่งนะครับก็คือ นี่ โอเคนะครับ ซึ่งเรา จะได้ว่า n เนี่ยคือลบ200เนาะ คูณกับ การเปลี่ยนแปลง ฟลักซ์แม่เหล็กตะกี้เราได้ว่ามันคือ BA cos theta ถูกไหมครับ ส่วนด้วย delta t ตรงนี้คือ 0.8 วินาทีนะครับหน่วยตรงนี้ไม่ต้องเปลี่ยนเนาะวินาทีถูกแล้วนะครับ เราไปดูว่า b เปลี่ยนแปลงไป0ถึง 0.5 นะครับเอา b หลังลบ b แรกนะครับเราก็จะได้ว่าเปลี่ยนแปลงไปทั้งหมด 0.5 เนาะ 0.5 ในส่วนของพื้นที่ A นะครับพื้นที่หน้าตัด A เนี่ย เห็นเขาบอกว่าในโจทย์นะครับบอกว่าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือด้านคูณด้านนะครับเราก็คือเอา18เซนนะครับ18คูณกับ18นะครับคูณกับ10ยกกำลัง4นะครับ เพราะว่าเราต้องเปลี่ยนหน่วยเนาะมันคือ 18 ยกกำลัง2คูณกับ 18 ยกกำลัง2ผมจัดให้ 10 ยกกำลังลบ4มาอยู่ด้านหลังนะครับ cos เซตาเซตานะครับ เห็นได้ว่ามันเป็นตั้งฉากเนาะตั้งฉากก็คือมุม 90 องศานั่นเอง ซึ่ง cos 90 องศาเนี่ยมีค่าเท่ากับ 1 นะครับ เราก็คูณ 1 เข้าไปเอาจริงไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับ แต่เขียนไว้ก็ได้ เราก็ทำการคำนวณหาค่าออกมานะครับ นี่นะครับ ซึ่งข้างล่างนี้คำนวณไว้แล้วก็คือลบ 4.5 4.05 โวลต์นะครับนะ โอเค ลบ 4.05 โวลต์นะครับ เดี๋ยวนะ ตรงนี้เขาไม่เปลี่ยนหน่วย ตรงนี้เขาไม่ได้เปลี่ยนหน่วยเขาใช้0จุดอ๋อเขาเปลี่ยนหน่วยแล้วนะครับ เปลี่ยนหน่วยแล้วเปลี่ยนหน่วยแล้วนะครับ ผมดีตรงนี้ เปลี่ยนเป็น 0.18 แล้วนะครับ ของผมใช้เป็น 18 นะครับคูณ10กำลังลบ4โอเคนะครับคำตอบก็จะได้เท่านี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวข้อสอบข้อ 9 และข้อ 10 นั่นเองครับ